นี่คือบิ๊กเก๋าโจขาใหญ่
หืมเนี่ยผมนี่แหละบิ๊ก
ตัวใหญ่สุดๆในแถวเนี้ยบิ๊กตัวใหญ่จนดูน่าเกรงขามสำหรับเพื่อนรุ่นเดียวกัน
เอ้ยฉันไม่เกี่ยวไปไปเกะกะจริงๆเลยพวกนายเนี่ย
เขาชื่นชมการกินชนิดไม่เลือกอาหารและเวลาโดยตามใจปากอย่างเดียว
โอ้ยกินอะไรเนี่ย โอ้โห combo set เอามาสองเซตด่วนเลย
ห้ามหรือเตือนเท่าไหร่ บิ๊กไม่ฟัง
อ๋ออย่าห้ามอย่าห้ามจะเอา combo set
แถมยังขอเบิ้ลด้วยบิ๊กการกินอาหารประเภทฟาสต์ฟู้ดที่มีน้ำตาลและไขมันสูงเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคต่างๆนะ
อือหือคุ้มคุ้มคุ้ม อือหือ
เช่นเบาหวานโรคอ้วนหลอดเลือดหัวใจตีบรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่แต่พอดีและไม่ทานดึกจะดีกว่านะครับ
มันอร่อยจริงๆอืม โอ้ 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 โอ้
บิ๊กนายเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ย หายใจไม่ออกโอ้โอ้เฮ้อเฮ้อ
บิ๊ก
โอ้ช่วยด้วยมิสเตอร์บี
ใจเย็นๆไว้บิ๊ก
ดูแลตัวเองทุกวันและวางใจเถอะว่า สุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
ตำรวจทหารตรวจค้นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์หลังพบเบาะแสนำรถขโมยมาชำแหละขาย พี่สาวขี่รถจักรยานยนต์กางร่มส่งน้องไปโรงเรียน มองไม่เห็นชนท้ายรถจอดข้างทางได้รับบาดเจ็บ กระบะกำลังเลี้ยวเข้าซอยถูกจักรยานยนต์ขี่สวนจากทางตรง พุ่งชนหน้ารถ สาวขี่รถจักรยานยนต์บาดเจ็บ ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอท คอม ตำรวจทหารตรวจสอบร้านซ่อมรถจักรยานยนต์หลังพบเบาะแสนำรถขโมยมาชำแหละขาย เมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ หน้าหมู่บ้านเจริญสิริเฮาส์ ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมืองจังหวัดตราด ร้อยตำรวจโทไพศาลสองสำราญ หัวหน้าชุดสายตรวจสภ.เมืองตราด พร้อมเจ้าหน้าที่ทหารชกนยตราด เข้าตรวจสอบรถจักรยานยนต์ภายในร้านหลังได้รับเบาะแสจากสายข่าวว่ามีการนำรถที่ถูกขโมยมาเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาชำแหละขาย โดยรถจักรยานยนต์ Honda Wave หมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่ากไก่ แปดเจ็ดเก้า ตราดถูกขโมยไป ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน หลังจากนางสาวอุไรตาลพลอายุ สามสิบหก ปีจอดไว้ขณะเข้าชมการแข่งขันฟุตบอลระหว่างตราด เอฟ ซี และเพื่อนตำรวจ โดยหลังจากตรวจสอบรายละเอียดแล้วไม่พบรถยนต์รถจักรยานยนต์ดังกล่าวที่สายข่าวได้แจ้งไว้ จึงแนะนำพร้อมกับชี้แจงเจ้าของร้าน หากพบรถจักรยานยนต์ที่ถูกขโมยไป ขอให้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อเข้าตรวจสอบว่าใช่รถที่ขโมยไปหรือไม่ กระบะกำลังเลี้ยวเข้าซอยถูกรถจักรยานยนต์ขี่สวนทางมา ทางตรงพุ่งชนหน้ารถ ผู้ขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บ เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บริเวณใกล้เคียงกับโรงเรียนบ้านท่าเรือจ้าง ตำบลวังกระแจ อำเภอเมืองจังหวัดตราด เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งการช่วยเหลือให้นำผู้บาดเจ็บเป็นเด็กผู้หญิง โดยได้รับบาดเจ็บบริเวณแขน ส่งโรงพยาบาลกรุงเทพตราด หลังพบผู้บาดเจ็บขับขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่ หมายเลขทะเบียน กไก่บใบไม้จอจาน สองห้าห้า ตราด ชนกับกระบะวีโก้หมายเลขทะเบียนบใบไม้ชอชิง หนึ่งห้าเก้าสาม ตราด ซึ่งรถทั้งสองคันด้านหน้าได้รับความเสียหาย คนขับรถยนต์บอกว่าตนเองได้ขับรถยนต์มาจากบ้านท่าเรือจ้าง จากนั้นกำลังจะเลี้ยวเข้าทางขวาเพื่อเข้าซอยโรงเรียนบ้านท่าเรือจ้างปรากฏว่ารถจักรยานยนต์ที่มาจากทางตรงพุ่งชนหน้ารถจนได้รับบาดเจ็บ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เดินทางมาบันทึกที่เกิดเหตุเพื่อเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาตกลงความเสียหายกันต่อไป พี่สาวขี่รถจักรยานยนต์ส่งน้องไปเรียนขณะเดินทาง ฝนตกจึงกางร่ม ทำให้มองไม่เห็นรถที่จอดอยู่ ก่อนจะชนท้ายและได้รับบาดเจ็บ เวลา แปดนาฬิกาวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ร้อยตำรวจโทชุมพลสามัคคี ร้อยเวรสภ.บ่อไร่ อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขตหนองบอนว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถยนต์ที่จอดอยู่ ซึ่งมีผู้ได้รับบาดเจ็บในที่เกิดเหตุหนึ่งรายจึงเดินทางไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ พบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าสีแดงขาว ทะเบียนกไก่ททหารวแหวนหนึ่งห้าแปดตราด ล้มอยู่ติดกับรถยนต์โดยสารที่เป็นรถบรรทุกหกล้อขนาดเล็กซึ่งจอดอยู่ พบเพียงกองเลือดและเศษชิ้นส่วนของรถจักรยานยนต์ที่แตกหักตกอยู่ ส่วนผู้บาดเจ็บคือนางสาวเอนไม่ทราบนามสกุลบาดเจ็บที่ใบหน้าและปากชาวบ้านที่พบเหตุการณ์ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลบ่อไร่แล้ว นายชัยวัฒน์บุญวงศ์ คนขับรถยนต์คันดังกล่าวบอกว่า ขับรถยนต์รับส่งนักเรียนเสร็จแล้ว ได้จอดรถเพื่อรอรับกลับ แต่ปรากฏว่านางสาวเอนได้ขับรถจักรยานยนต์มาชนท้าย ชาวบ้านเห็นเหตุการณ์บอกว่านางสาวเอนมักจะขี่รถจักรยานยนต์มาส่งน้องที่โรงเรียนเป็นประจำ แต่ แต่ในวันที่เกิดเหตุเกิดฝนตกหนักจึงได้กางร่มและขี่รถจักรยานยนต์ไปด้วย จังหวะที่เกิดเหตุร่มได้ออกมาบังสายตาทำให้มองไม่เห็นจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
ธนาคารกรุงไทยเปิดรับลงทะเบียนซื้อและจองสลากกินแบ่ง โครงการซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาล เพื่อแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่ง ราคาแพงวันแรก ช่วงเช้าคึกคัก และทยอยมาลงทะเบียนอย่างต่อเนื่อง ตามที่คณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล มีมติเห็นชอบมาตรการแก้ไขปัญหาสลากเกินราคา เพื่อนำไปสู่การเปิดโอกาสให้ผู้ค้าสลากรายย่อย เข้ามาซื้อและจองสลากล่วงหน้า ได้โดยตรงกับสำนักงานสลาก ในราคาคู่ละ เจ็ดสิบ บาท สี่สิบ สตางค์ โดยไม่ต้องผ่านยี่ปั๊วหรือซาปั๊ว และจองซื้อผ่านขั้นต่ำ ห้า เล่มต่อราย สูงสุดไม่เกิน ห้าสิบ เล่มต่อราย ภายใต้โครงการ ซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยเปิดให้ผู้ค้ารายย่อยและประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียน ได้ที่ธนาคารกรุงไทยและไปรษณีย์ โดยในวันนี้จังหวัดตราดที่ธนาคารกรุงไทย เปิดให้มีการลงทะเบียนซื้อและจองสลากล่วงหน้า นายยุทธศาสตร์ กูลพฤกษี ผู้จัดการธนาคารกรุงไทยกล่าวว่าในช่วงเช้าวันนี้ มีผู้ค้าอิสระและประชาชนทั่วไปให้ความสนใจในการเดินทางมาลงทะเบียนแล้ว สามสิบ ราย และมีการทยอยเดินทางมาเรื่อยๆ บางส่วนมีการเปิดบัญชีไว้แล้ว รอมาลงทะเบียนเท่านั้น ผลก็คือผู้ค้าอิสระจะได้รับ จะได้ราคาต้นทุนสลากกินแบ่งที่ เจ็ดสิบ บาท สี่สิบ สตางค์ และขายในราคา แปดสิบ บาท โดยจะมีกำไรใบละ เก้า บาท หกสิบ สตางค์ นายยุทธศาสตร์กล่าวว่าแจ้งไปยังผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลและประชาชนชาวตราดที่ต้องการลงทะเบียน ขอให้มาลงทะเบียนได้ที่ธนาคารกรุงไทย ทุกสาขาของจังหวัดตราดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สาม ตุลาคมนี้
ก็สำหรับวันนี้ซึ่งเป็น เวลาวันที่เปิดรับการลงทะเบียนสำหรับที่จะมีการ ซื้อและจองผ่านธนาคาร เมื่อเช้าบรรยากาศก็มีผู้ค้าอิสระ แล้วก็บุคคลทั่วไปก็มาทยอยลงทะเบียนกันก็ค่อนข้างคึกคัก ประมาณก็ตั้งเมื่อเช้าเนี่ยประมาณ สามสิบ ราย แล้วก็ปัจจุบันก็ยังมีมาเรื่อยๆ
ครับ
ครับ
ดูดูดูสภาพแล้ววันพรุ่งนี้น่าจะมีเยอะมากกว่านี้
ก็พรุ่งนี้น่าจะลดลงเพราะว่า
อืม
ส่วนใหญ่เป็นผู้ค้าอิสระทั่วไปเนี่ยเขาเริ่มมาลงกันแล้ว
ครับ
ครับ
มันจะส่งผลดีในส่วนของการค้าขายยังไง
ก็จะทำให้ ผู้ค้าเนี่ยสามารถได้ต้นทุน
อืม
สลากกินแบ่งในราคาที่ถูกคือ คู่ละ เจ็ดสิบจุดสี่ศูนย์ บาท ซึ่งก็สามารถถ้าไปจำหน่ายต่อในราคา แปดสิบ บาท
อือฮึ
ก็จะมีกำไรอยู่ที่ เก้าบาท หกสิบ สตางค์ต่อต่อต่อฉบับ
แล้วแล้วนอกเหนือจากสาขาตราดแล้วที่อื่นท่านพอรู้ไหม
ก็ ในเขตจังหวัดตราดก็มียังมีสามารถลงทะเบียนได้ที่สาขาสหกรณ์
ครับ
สาขาสหกรณ์แล้วก็ที่สาขาแสนตุ้งที่สาขาคลองใหญ่ ซึ่งวันนี้ก็เท่าที่สอบถามดูก็คึกคักมีผู้ค้าไปลงทะเบียนเช่นเดียวกัน
ดูดูแล้วสภาพโดยรวมเนี่ยเอ่อมากหรือน้อยที่เขามาลง
ก็ถือว่ามากก็ถือว่ามากนะฮะเพราะ บางส่วนก็มีการเปิดบัญชีไว้แล้วก็เมื่อเช้าก็มาแล้วก็พอดีเห็นว่า มีผู้ค้ารายอื่นลงทะเบียนได้แล้วเราก็ได้แจ้งว่ายังสามารถลงทะเบียนได้เรื่อยๆก็อาจจะทยอยมากันต่อไป ซึ่งว่ามันก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลารอคอย
มันมีเวลาระยะเวลาสิ้นสุดไหม
สามารถลงทะเบียนได้เรื่อยๆ แต่แต่ถ้าลงทะเบียนไม่ทัน ไม่ทันวันที่สามเนี่ยฮะสามเดือนหน้าเนี่ยก็จะไม่สามารถจองซื้อในงวดของวันที่สิบหกตุลาได้
ประชุมสภาอบจ.ตราดสองสมัยพิจารณาร่างงบประมาณปี ห้าเก้า และขยายเบิกงบปี ห้าแปด นายกอบจ.ตราดเผยปี ห้าเก้า ใช้งบประมาณกว่า สองร้อย ล้านบาท เน้นเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท เวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ห้องประชุมสภาอบจ.ตราด นายเสกสรร วิรัตนี ประธานสภาอบจ.ตราดเป็นประธานในการประชุมสภาอบจ.ตราดสมัยสามัญสมัยที่สอง ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีสมาชิกสภาอบจ.ตราด พร้อมนายวิเชียรทรัพย์เจริญ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด คณะผู้บริหารที่และที่ปรึกษาร่วมประชุม นายเสกสรรกล่าวว่าการประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมสามัญครั้งที่สอง เพื่อพิจารณาเรื่องบัญญัติข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และการขออนุมัติการเงินไว้จ่ายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งทางคณะผู้บริหารอบจ.ได้เสนอของงบประมาณให้ทางสภาอบจ.ตราด ไว้ใช้เพื่อการพัฒนาพื้นที่จังหวัดตราด ด้านนายวิเชียรได้แถลงที่ประชุมสภาถึงแผนการทำงาน พิจารณาตาม งบประมาณรายจ่ายทั่วไป โดยได้มีการตั้งไว้จากรายได้ที่จัดเก็บเอง ในหมวดภาษีจัดสรรและหมวดเงินอุดหนุน จำนวน จำนวนกว่า สองร้อย ล้านบาท แยกเป็นการบริหารทั่วไป ห้าสิบแปด ล้านบาท ด้านการบริการชุมชนและสังคม หกสิบสอง ล้านบาท ด้านการพัฒนาเศรษฐกิจ เก้าสิบเก้า ล้านบาท และการดำเนินการอื่นๆ อีก ยี่สิบสาม ล้านบาท ทั้งนี้ฐานะการคลังของอบจ.ตราดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีเงินฝากธนาคารกว่า สามร้อยหกสิบหก ล้านบาท เงินสะสมกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท และทุนสำรองสะสมอีกกว่า สี่สิบสาม ล้านบาท โดยหลังจากการแถลงข่าว ของนายกอบจ.แล้วนายเสกสรรได้เปิดอภิปราย ซึ่งสมาชิกสภาไม่มีการอภิปรายและได้รับหลักการพร้อมแต่งตั้งประธานแปรบัญญัติในขั้นแปรบัญญัติซึ่งนายสุรศักดิ์ภูติภักดิ์ได้รับเลือกเป็นประธานซึ่งจะมีการประชุมเพื่อรับวาระในวันที่ สิบหก กันยายนนี้ นอกจากนี้ในวาระการประชุมเรื่องพิจารณายติขออนุมัติการเงินไว้จ่ายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งทางที่ประชุมสภาอบจ.ตราดได้เห็นชอบอย่างเป็นเอกฉันท์ ส่วนเรื่องอื่นๆสมาชิกได้พิจารณาอนุมัติ จังหวัดตราดจัดพิธีปล่อยพันธุ์กุ้ง หนึ่งล้านตัวลงสู่ทะเล เนื่องในวันประมงแห่งชาติ นายเพชรพันธ์โพแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำข้าราชการประชาชนเยาวชนในตำบลอ่าวใหญ่ร่วมการปล่อยพันธุ์กุ้งลงสู่ทะเลบ้านแหลมเทียน หมู่หนึ่งตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองตราด เนื่องในโอกาสวันประมงแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายชัยยันการสมเนตรประมงจังหวัดตราดเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนของทุกปีให้เป็นวันประมงแห่งชาติเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปก พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ที่มีพระบรมราชโองการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองสี่หกเก้า ให้ตั้งกรมสัตว์น้ำขึ้น ซึ่งต่อมาเปลี่ยนเป็นกรมประมง จังหวัดตราดโดยกรมประมงจึงได้ร่วมกับชาวตำบลอ่าวใหญ่และผู้นำชุมชนนำพันธุ์กุ้งทะเลหนึ่งล้านตัวปล่อยสู่ทะเลบริเวณบ้านแหลมเทียน เพื่อเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงการอนุรักษ์คุณค่าและการฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำให้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืน และยังเป็นการเพิ่มแหล่งอาหารโปรตีนให้กับประชาชนในพื้นที่อีกด้วย
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สี่ แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ ห้า สอง
พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองกระจายเกือบทั่วไปร้อยละแปดสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสอง สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันตกความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร